สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี เป็นพระโสธรกนิษฐาภคินีพระองค์เล็ก ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับพระราชทานพระนามอันเป็นมงคลยิ่งว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ด้วยเหตุสองประการ ประการแรก เป็นการอัญเชิญพระนาม จุฬา จากพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นสมเด็จพระบรมอัยกาธิราช มาเป็นส่วนหนึ่งแห่งพระนามของพระองค์ ประการที่สอง ในวันที่ประสูตินั้น เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการพระราชทานปริญญาบัตร ทรงเจริญพระชันษา โดยได้รับการอภิบาลปลูกฝังจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสนพระทัยและมีพระปรีชาด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และศิลปะแขนงต่างๆ มาแต่ทรงพระเยาว์ ทรงเลือกศึกษารายวิชาวิทยาศาสตร์แทนสายศิลปะที่ทรงรัก ด้วยเป็นแนวทางที่จะอำนวยคุณประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติและประชาชนในภายภาคหน้า แม้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการอย่างเต็มพระกำลัง ในฐานะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระ แต่ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ใส่พระทัยในการเรียนเป็นที่ยิ่ง จึงทรงสำเร็จปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาอินทรีย์เคมี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หลังจากนั้นในฐานะนักวิทยาศาสตร์ ทรงศึกษาเพิ่มเติมในระดับดุษฎีบัณฑิตอีกหลายสาขา ด้วยทรงตระหนักดีว่าสุขอนามัยของประชาชนเป็นรากฐานและเป็นกำลังสำคัญของการพัฒนาประเทศ จึงทรงก่อตั้งมูลนิธิและโครงการในพระราชดำริที่เกี่ยวเนื่องกับการสาธารณสุขจำนวนมาก ด้วยพระปรีชาสามารถและผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ทำให้องค์กรและสถาบันที่มีชื่อเสียงในประชาคมโลกยกย่องสดุดีและถวายรางวัลเทิดพระเกียรติคุณ ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาทัศนศิลป์คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรในปีพุทธศักราช 2563 ทรงใช้ศิลปะเพื่อช่วยเหลือผู้คนโดยการรังสรรค์งานศิลป์สู่ผลิตภัณฑ์ศิลป์อันงดงามทรงคุณค่าทรงพระกรุณาพระราชทานรายได้จากงานเหล่านี้แก่โครงการและมูลนิธิต่างๆด้วยพระปรีชาสามารถในการใช้พลังแห่งศิลปะเพื่อสร้างสรรค์ผลงานปีพุทธศักราช 2564 รัฐบาลจึงได้ถวายพระสมัญญาสิริศิลปินซึ่งมีความหมายว่าศิลปินผู้ทรงสร้างสรรค์งานศิลปะอันงดงามหลากหลายแขนงอันเป็นสีเป็นมิ่งขวัญและเป็นมงคลยิ่ง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี 4 กรกฎาคม 2566 ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าวัฒนธรรมจังหวัดตราดพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดกระทรวงวัฒนธรรม